คิดว่าฟีฟตรงกับคาแรคเตอร์ตรงกับเจ้าหญิงคนไหนมากที่สุดใช่ไหม ขอคิดก่อน ฟู อ่ะคนแรกเลยนะ คนแรกเลยแล้วว่า พี่หมายค่อนข้างจะ คนนี้ชัดนะเอลซ่า เออเราให้เป็นเอลซ่าเลยเพราะว่ามีความเป็นพี่สาวอะเออเอลซ่าเขามีความเป็นพี่สาวแล้วเหมือน เขาเรียกอะไรอะ ทัศนคติค่อนข้างตรงกันเลยในเรื่องแบบว่าการรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่หรือว่าการดูแลน้องๆอะไรเงี้ยเออรู้สึกว่าเป็น คาแรคเตอร์คล้ายๆกัน กล้วยให้ feel เมอริดาอะ มีความเมอริดาหรือว่า Brave นั่นเอง รู้สึกว่าคือใน ตอนแรกๆถ้าเราดูเมริดาใช่ไหมตอนแรกๆอ่ะเขาจะทะเลาะกับแม่เรื่องแบบว่าการเป็นเจ้าหญิงใน ตามตำราการเป็นเจ้าหญิงที่แบบว่า เป็นเจ้าหญิงต้องไม่พูดเสียงดังต้องสำรวมต้องห้ามกระดกกระเดกอะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือนกล้วยเขามีความแมนมีความแบบว่า นิสัยไม่ได้เหมือนเจ้าหญิงทั่วไปอะไรเงี้ยเออเราเลยคิดว่าคล้ายเมอริดาดิ <laughs> นี่ว่าพันเหมือนแอเรียล ไม่ได้หมายถึงแบบสีผมนะไม่ได้หมายถึงว่าแบบหัวแดงแล้วเหมือนแอเรียลแต่ว่าด้านความแบบ ทะเยอทะยานเรื่องความรักอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แบบแอเรียลจะมีความแบบเออฉันรักผู้ชายคนนี้ฉันยอมที่จะเสียหางเพื่อแลกกับขาเพื่อที่จะไปอยู่กับเขาอะไรอย่างเงี้ยเออมีความแบบทะเยอทะยานด้านความรักสูงแล้ว พันก็ คล้ายๆมีความคล้ายๆค่ะคล้ายๆพันก็จะมีความแบบ นั่นแหละพันเป็นคนให้ความสำคัญกับความรักมากในชีวิตจริงก็เลยว่าคล้ายๆโอเคตอนนี้ได้ของโจแล้วคนนี้มันแบบเห็นหน้าคนนี้แล้วมันฟลุปเข้ามาโจมีความเหมือนเทียนาหรือว่า Princess and the Frog เออมีความเหมือนเทียนาเรื่องความแบบ โจเป็นคนที่ เขาเรียกอะไรเวลาทำอะไรแล้วแบบตั้งใจอ่ะเออเวลาทำอะไรแล้วตั้งใจก็เหมือนเทียนาที่แบบเขามีความฝันว่าเขาแบบอยากจะเปิดร้านอาหารอะไรเงี้ย แต่รู้สึกว่าโจคล้ายๆเทียนาแล้ว ความแมนอะไรเงี้ยก็คล้ายๆกันเออมีความแบบมีความชัดเจนมีความแมนคล้ายๆกัน แฮนนานี่มีความลาพันเซลกับจัสมิน ผสมผสมกันอยู่เพราะว่าแฮนนาเป็นคนที่ ไม่ค่อยฟังใครเออแฮนไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยฟังใครเท่าไหร่อะไรเงี้ยอ่ะนี่ให้จัสมินละกัน เออนี่ให้แบบเรื่องจัสมินแฮน รู้สึกว่า เหมือนเชื่อเสียงตัวเองอะแบบสมมติว่าเฮ้ยวันนี้ไปแบบไปตัดผมดีไหมอะไรเงี้ยถ้าสมมติว่า ทั้งวงบอกว่าเฮ้ยไม่เอาไม่เอาอย่าไม่อย่าพึ่งอย่าพึ่งอะไรเงี้ยแฮนจะไป แบบเหมือนเชื่อเสียงในใจตัวเองอะซึ่งจัสมินก็ดูเป็นอย่างนั้นอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาเป็นผู้หญิงที่ฝันอยากจะเป็นสุลต่านใช่ไหมทั้งที่ณตอนนั้นน่ะยังไม่มีผู้หญิงขึ้นเป็นสุลต่านเลยมีแต่แบบผู้ชายมาตลอดอะไรเงี้ยแต่เขาก็แบบไม่ได้ทำตามขนบธรรมเนียมเขาก็แบบ ไม่ฉันเชื่อเสียงในใจตัวเองคือถ้าใครดู Live Action เงี้ยก็จะรู้เลยว่าแบบ คาแรคเตอร์จัสมินมันชัดมากชัดยิ่งขึ้นมากจากการ์ตูนมากๆอาอายนี่ให้แอนนากับออโรรา ในแบบสองขั้วอะไรเงี้ยคือน้องจะมีความใน part ทำงานอะไรเงี้ยใน part ทำงาน part เจอผู้ใหญ่น้องจะมีความเหมือนแบบออโรราเหมือนเจ้าหญิงดิสนีย์สมัยแรกยุคแบบ 2D อะไรเงี้ยมีความแบบ เรียบร้อย มีความเรียบร้อยความแบบ ค่ะ ค่ะคือเวลาทำงาน 4EVE 7 คนอาอายเป็นคนที่ไม่ดื้อเลยนะหมายถึงจะเป็นคนที่แบบ หูจะฟังผู้ใหญ่ เหมือนถ้าสมมติว่าอีกนั่งเรียนอยู่ก็เป็นแบบเด็กเรียนอะหูฟังว่าผู้ใหญ่ให้ทำอะไร ผู้ใหญ่ให้ทำอะไรแล้วไอ้พี่ๆก็จะแบบอ่ะใช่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 อะไรเงี้ยนั่นแหละก็จะมีความเป็นออโรราให้ออโรราเพราะว่า ภาพเหมือน กับ ใน part ที่เป็นอาอายอยู่กับพี่ๆแค่7คน ให้เป็นใครนะ ฉันให้เป็น เมื่อกี้ฉันให้เป็นใครนะ เอ้า หายไปอ๋อแอนนาให้เป็นแอนนาเพราะว่าแอนนานางจะมีความแบบ กวนๆดื้อๆมีความแบบว่าความเด็กอะ ความตามประสาเด็กอะไรอย่างเงี้ยคือ character นางค่อนข้างต่างจากเอลซ่าเลยอะไรเงี้ยแล้วให้พี่มายเป็นเอลซ่าใช่ป่ะก็เลยให้แบบไอเป็นแอนนาละกันจะบอกแฮนนา <laughs> แฮนนาอะไรล่ะแอนนาเว้ย เป็นมู่หลานเหรอ ฉันเป็นคนกล้าหาญเหรอ ให้เป็นเบลแต่เบลชอบอ่านหนังสือนะเราไม่ชอบอ่านหนังสืออะ Disney on Ice มาแล้วนะฉันจะไป แต่ไม่บอกหรอกว่าไปวันไหนเดี๋ยวไปแย่งกันซื้อบัตรเดี๋ยวเราไม่มีบัตร ฉันจะไปค่ะทุกคนเดี๋ยวนะ ตอนนี้มันเปิดขายบัตรแล้วนี่หว่าตายแล้ว ตายแล้ว ลืมไปเลย ว่าขายบัตรถึงสิ้นเดือน ไม่ใช่ทุกคนมันเป็นแค่รอบ เขาเรียกรอบอะไรนะ มันเป็นแบบรอบ ก่อน เฉยๆ มันยังเปิดขายอีกนะคะในเดือน ไหนไม่แน่ใจแต่ว่าอันนี้มันเหมือนเป็น นั่นแหละ ตายแล้วยังไม่ได้ซื้อบัตรเลยซื้อบัตรซื้อบัตรซื้อบัตร เธอทุกคน ไปซื้อบัตรก่อน ไปซื้อบัตรก่อน ต้องไปซื้อ Disney on Ice เดี๋ยวไม่ได้ไป เออใช่บัตรรอบนี้เหมือนจะถูก กว่า ใช่ ทุกคนเราไปแล้วนะ ไปแล้วนะใครอยากไป Disney on Ice นะคะก็สามารถซื้อบัตรได้นะคะ รอบนี้ถึง สิ้นเดือน ถึง31กุมภาไม่ใช่31มกรานี้นะคะ ทุกคนไปแล้วเราไปกดบัตรก่อนบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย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 ไปเร็ว ฮัสกาบ๊ายบายบ๊ายบาย